สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้พาพี่น้องมารับชม ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อ วันที่ 1 กันยายนจะถึงแล้ว ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มื้อนี้เพื่อนสาวเพิ่นบูชาองค์ปู่นิลการตัวเธอ คันดำคือองค์นิลการตัว สีดำ
มันจะมีแบบว่าเพิ่นสิแบ่งเป็นของเพิ่นดอก
นั่นแหละเป็นองค์ปู่นิลการเนาะถ้าสีดำก็คือนิลไง
แม่น
นิลการ นี่คือองค์ปู่นิลการนะ สีดำจะเป็นองค์ปู่นิลการ ก็สวยงาม เพราะว่าเธอชอบสีนี้ เอาโอเค ก็งามเนาะ อันนี้ดอกบัวนี่ เป็นดอกบัวหลวงเด้อพี่น้อง งามๆ เด้ เธอเอาใบเหลืองๆ ใบหยังมาออกให้เรานำแน่ยามนั่น เออ เอาหาอะไรมาหนีบออก
มันแตกขึ้นมาเรื่อย
ก็สวยมามากเนาะ สีสวยนะเนี่ยเนาะ
คือน้ำมันไม่ขาดไง
เออ
น้ำไม่ขาด
เดี๋ยวฉันก็จะทำเหมือนกัน เดี๋ยวฉันจะสั่งมาอยู่ เดี๋ยวฉันโชคหมานก่อน เดี๋ยวอะไรสักอย่างหนึ่งฉันจะทำให้มันเกิดอยู่แบบนี้เหมือนกัน ฉันก็จะมีศาล มีเหมือนนี้เหมือนกัน ฉันก็ศรัทธาหลวงปู่ แล้วก็ย่าศรีปทุมมา แล้วก็ปู่ศรีสุโธ ปู่นิลการ ทุกองค์ทุกท่าน เทวดาอารักษ์ลงมารับเอาอาหารหวานคาว ลูกหลานได้ทำการบูชา แล้วก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง เลขธูปของเฮาได้ 627 หรือ 726 เนาะพี่น้องนะคะ ทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะ ให้พี่น้องตัดเอาเด้อนะคะ 627 หรือ 726 หรือแล้วแต่พี่น้องสิไปจัดเอาเนาะ เป็นเลขคือเลขตัวเก่าทั้ง 67 ขวมหัวขวมท้าย มีสองมาคั่นซื่อๆ เนาะ บ่แน่เด้พี่น้อง ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอเนาะ บางครั้งตัวเก่าก็ยังออกได้นะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง เพิ่นกะมาร่ำถวายปู่ งวดที่แล้วก็ได้ 69 หกหยังก่อเธอ มีเลขหยังแน่ก่อ
ของแม่ตะเคียน
ของแม่ตะเคียน เธอไปเอาแม่ตะเคียนด้วยไหม
ไม่ ไม่ได้ไปเอา ไม่ได้จุด
จะจุดไหมวันนี้ ไม่จุด เอาแต่องค์ปู่เนาะ งั้นก็เอาแต่องค์ปู่ ของแม่ตะเคียนงวดที่แล้ว
อันนี้มันไม่ใช่ คนละอย่าง
เดี๋ยวให้แม่โซ่ไปสับมาให้กินกับพี่ข้าวหอม มันก็คือจะเป็นเลขงวดที่แล้วเข้าเด้พี่น้อง เพียงแต่ว่าบ่กลับหัว คือยายหอมซื้อบ่กลับหัวนะคะ แต่ว่าทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเนาะ เฮาเอา 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันพี่น้อง 672 หรือ 26 ได้เนาะพี่น้องนะคะ แล้วแต่เราจะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะนะคะ ขอวิดีโอสัก 8 นาทีนะคะ เพื่อเป็นทำงานอยู่นะคะ นี่เนาะ ดอกรักด้วย สวยสวยสวยเนาะ นี่ถ้ามีดอกไม้อยู่ข้างๆ ด้วย เธอมีดอกรักด้วย ดูสวยงามมากเนาะ ดอกรัก นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวส่องตัวเลขให้พี่น้องได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนสาวบูชาองค์ปู่นะคะ งวดที่แล้วเพิ่นก็บูชาแม่ตะเคียน เพิ่นก็ได้ตามเป้าอยู่เด้ เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้กลับหัวลง ถ้าเฮาฉลาดที่สิกลับหัวเลข 6 เป็นเลข 9 เป๊ะเลยแหละพี่น้องนะคะ สามตัวในหั้นเนาะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขในการรับชมวิดีโอนี้นะคะ 2 หรือ 726 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สำหรับการรับชมวิดีโอที่บูชา ไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะคะ หรือไข่ต้มใช่ไหมเธอ ไข่ต้ม ไข่ต้มกล้วยแล้วก็ดอกไม้ถวายเนาะนะคะ นี่ให้พี่น้องทุกท่านเนาะนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เนาะนะคะ พรุ่งนี้นะคะ จะเป็นแนวทางของวันพรุ่งนี้วันที่ 1 กันยายนเด้อพี่น้องนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะ 672 หรือ 627 726 เนาะพี่น้องนะคะ ให้พี่น้องรับชมนะคะ ตามวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแค่แนวทางเนาะนะคะ เฮาก็เอาโชคเอาหมานนำปู่นิลการของเฮาเนาะ ปู่องค์ดำของเฮา สีดำๆ นี่ก็คือเพิ่นมาขึ้นเป็นพญางูใหญ่ขึ้นมาให้น้องโปเกตเห็นเนาะ เพิ่นก็เข้าไปในบ้านแล้ว ว่าหั้นหลานน้อยเนาะนะคะ บาดที่นี่ก็เลยไปปรึกษาหารือกันเนาะ ก็เลยจับมือกันไปหาปู่ ปู่น้อยที่อยู่วัดหนองจอก ก็เลยว่า คันแม่นได้ตามที่คาดหวัง หมู่ฝันเลย บาดที่นี่พี่น้อง งวดนั้นลอยมาเลยเนาะ ก็เลยได้ผู้ละเล็กละน้อย ก็เลยจับมือกันออกซอยเหลือกันผู้ละ 300 400 นั่นแหละ ก็เลยได้องค์ดำของเฮาขึ้นมาองค์นี้เนาะนะคะ ได้ออกเงินซอยกันนะคะ เพื่อบูชาร่วมกันเนาะนะคะ กับหมู่สาวอีกคนหนึ่งเนาะ แม่ย่ากับอินดี้นะคะ อีกหนึ่งท่านเนาะนะคะ มาจับมือกันได้ปู่องค์มาเนาะ ได้เป็นการสักการะบูชาเพิ่นเนาะพี่น้องนะคะ แล้วมื้อนี้ก็เป็นใกล้ๆ วันโชควันหมานเนาะ เพื่อพี่น้องจะมีโชคมีลาภเนาะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคหมานไปนำกันเนาะนะคะ รำถวายเรียบร้อยไปแล้ว บังเอิญกล้องนี่ที่ยายหอมใส่อยู่นี่เนาะนะคะ ไปเป็นกล้องที่จูนใส่กับลำโพงนะคะ ก็เลยบ่สามารถเอาถ่ายตอนที่เพิ่นรำได้ เพราะว่าใส่กล้องตัวเดียวกันเนาะ บังเอิญสี่ห้าเครื่องเข้าบ่ได้ เข้าได้แต่เฉพาะเครื่องนี้เครื่องเดียวนะคะ เดี๋ยวถ้าจั่งใดก็สิให้เพิ่นศึกษาวิธีใส่บลูทูธกับอีกสองสามอันที่เหลือรอบหน้าเนาะ ถ้าเฮาเฮงๆ ปังๆ หมานๆ เฮาก็สิแบบได้มาลำมาจั่งซี้ให้พี่น้องได้ชื่นชมบารมีของปู่องค์ดำนิลการหรือปู่ศรีสุทโธ ย่าปทุมมาเนาะ เพิ่นก็สิอยู่นำกันล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเบิ่งแยงลูกหลานดอกเนาะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หรือทุกท่านที่เข้ามาเห็นตัวเลขเนาะนะคะ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องนะคะ ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะคะ ที่เราจุดได้ก็คือ 627 หรือ 726 แล้วแต่พี่น้องสิเอาไปหมุนเอาเด้อพี่น้องนะคะ หมุนเอาตัดเอาเด้อนะคะ ในสามตัวนี้นะคะ หมุนเอาตัดเอาเนาะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน พี่น้องก็กลับเอาเด้อนะคะ กลับหัวกลับท้ายใส่กันเอาเนาะนะคะ หรือจะเป็น 927 ก็ได้เนาะนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สำหรับการรับชมวิดีโอนะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้เฮงๆ มันๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าเต็มๆ เด้อพี่น้องนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้อายุมั่นขวัญยืน อย่าให้มีโรคภัยมาเบียดเบียนนะคะ ให้คลายทุกข์คลายโศกนะคะ โรคภัยให้ทุกสิ่งผ่านไป